สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเดินออกกำลังกายกับพี่ภากันนะคะ วันนี้เพื่อนๆมองดูสิคะมอง มองไปข้างหน้านะคะ จะมองไม่ค่อยจะเห็นนะคะ เพราะว่าวันนี้มีหมอกลงเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เอ่อ ขับรถขับลาลำบากมากเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ ไม่มีคนค่อยจะออกมาเดินกันเลยนะคะ เงียบมากนะคะ มาเดินด้วยกันเลยค่ะ ฟังเพลงเพราะๆไปกับพี่ภานะคะ ลืมเล่าเพื่อนๆฟังนะคะว่า ตอนที่พี่ภาพาออกมาเดินนี้ประมาณบ่ายสองโมงนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ ยังมืด ขนาดนี้นะคะ วันนี้ หมอกทั้งวันเลยล่ะค่ะ พี่ภาก็เดินใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ตู้แดงๆนั่นคือตู้ไปรษณีย์นะคะเพื่อนๆจ๋า เวลาพี่ภาจะส่งจดหมายไปไหนหรือว่าอะไรที่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับไปเมืองไทยนะคะ หรือว่าไม่หนักจนเกินไปนะคะ พี่ภาก็จะมาส่งตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณที่เดินเป็นเพื่อนนะคะ อย่าลืมฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ภาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ